ศักดิ์สิทธิ์จับใจ ขอให้อยู่ไปจนวันตาย
ขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับการแสดงศิลปวัฒนธรรมแสงสีเสียงสื่อผสมเล่าเรื่องเมืองอุดรนั่นเองครับ
อลังการมาก อลังการมากค่ะ แล้วก็ใช้นักแสดงลูกหลานชาวอุดรธานีนะคะ เก่งมาก ๆ เลยค่ะ เอาขอเสียงปรบมืออีกครั้งนึงให้กับน้อง
ถูกต้องครับผม
ๆ นักแสดงด้วยนะคะ
สุดยอดมากๆครับเรียกว่าพาพวกเราย้อนมิติไปนะครับแล้วก็ไปพบกับเรื่องราวนะครับที่เป็นไฮไลท์
ค่ะ เดี๋ยว อะไรอ่ะ หนูวันเด็กเลยมาแล้วลูก
<laughs>
สุดยอดเด็กๆชอบนะคะ
ครับผม
แล้วเด็กๆจะได้เรียนรู้เรื่องราวประวัติความเป็นมาและภูมิใจที่เป็นคนอุดรใช่
นอกจากเรียนรู้ใช่ครับก็คือภูมิใจเพราะเมื่อสักครู่นี้ก็มีทั้งทุ่งบัวแดงภูพระบาทนะครับแล้วก็
ใช่
ย้อนกลับไปนะครับอ้าวลูกแย่งเวทีพวกเราแล้วเรียบร้อย
อันนี้เราต่อเนื่องงานวันเด็กนะคะต่อเนื่องงานวันเด็ก
ครับผมนะครับเรียนเชิญผู้ปกครองครับรับลูกๆหลานๆลงไปด้วยนะครับ
ไม่เป็นไรให้เล่นได้
ไม่เพราะว่าเดี๋ยวเรากลัวเรื่องของอันตรายไงมีไพโลนะครับมีเรื่องของไฟ
ไม่ใช่ ฉันไม่กลัวอะไรนะคะ
ตกน้ำลูก
ลูกหนูอย่าไป
<laughs>
ฉันใจหายแวบ ตุ๋มหนองประจักษ์ไปนี่เกิด
บอกแล้ว ห้
อย่า
ามเลยยิ่งว่าจะเหมือนยิ่งยุทันที
เดี๋ยวตุ๋มหนองประจักษ์ไปหาไม่เจอเลยนะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เรื่องใหญ่เลยทีเดียวนะครับผมนะครับเป็นไงครับกับเรื่องราวของความสุขสนานนะครับแล้วก็มาร่วมเฉลิมฉลองในครั้งนี้สนุกไหมครับ
ค่ะ
โอ้โหเสียงเบาขนาดนี้
สนุกไหมคะ
ถ้าสนุกขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว
อย่าเพิ่งไปไหน เพราะตะกี้เป็นเรื่องราววัฒนธรรม
ครับ
คุณผู้ชมสามารถขยับมานั่งหน้าได้นะคะ
ถูกต้องครับผม
เดี๋ยวต่อไปจะเป็นเรื่องของความบันเทิงเต็มรูปแบบ
หลายๆคนบอกว่าขออนุญาตไม่ขยับครับเพราะว่าด้านหน้าขออนุญาตเคลียร์เป็นฟอร์
นี่เขามาแล้ว MC ก้านตอง
ครับผมนะครับเดี๋ยวเราจะมาร่วมสนุกสนานกันไปครับแต่ว่าอย่างที่บอกครับว่าเจองานดีๆแบบนี้ได้สัมผัสกับทั้งความสวยงามความอลังการแบบนี้และงานที่ยิ่งใหญ่อลังการแบบนี้จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นะครับถ้าขาดจุดเริ่มต้น
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นะครับผู้ริเริ่มที่ทำให้เกิดงานดีๆแบบนี้นะครับขออนุญาตขอเสียงปรบมือดังๆนะครับให้กับจังหวัดอุดรธานีโดยสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดอุดรธาน
ศิลปินก้านตองค่ะจือบอจ้าพี่น้องโอ้ยผู้ด่าเนี่ย
เยี้เดี๋ยวก่อนนะ อันนี้ใกล้ไปมะ
ครับผม
ฮะ เห็นขนนักแข้ง
เขาอยากสัมผัสแบบใกล้ชิดระวังระวังระวังเอฟเฟกต์ด้านหน้าด้วยนิดนึงนะครับ
ไอ้หนู
ระวังนะครับ
อันนี้อย่ามานั่งตรงท่อลูก
โอเคครับผมนะครับคุณดาวเท่านั้นยังไม่พอนะครับขออนุญาตขอบคุณเพิ่มเติมครับภาคีเครือข่ายครับขอบพระคุณเทศบาลนครอุดรธานีขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุดรธานีมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานีขอบคุณกรมศิลปากรครับซึ่งพรุ่งนี้ขออนุญาตเรียนเชิญล่วงหน้าครับพรุ่งนี้นะครับ
นะคะเดี๋ยวมันฟึบ ค่ะ สุดยอด
กรมศิลปากรนะครับจะมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับการเฉลิมฉลองในครั้งนี้นะครับกับการแสดงสุดวิจิตรนาฏยศิลป์ชั้นสูงนั่นคือการแสดงโขนนะครับแต่ว่าเป็นโขนแบบพิเศษโขนนั่งราว
ค่ะ โขนกรมศิลป์ อยากดู
รามเกียรติ์ชื่อตอนศึกนาคบาทขาดเสียนขาดกรเท่านั้นยังไม่พอนะครับหลายๆคนที่รอว่าไฮไลท์วันนี้หลายๆคนมาเห็นแล้วบันทึกภาพไลฟ์สดไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ค่ะ
TikTok Facebook โซเชียลช่องทางไหนก็ตามอยากเชิญชวนให้คนในครอบครัวมาสัมผัสนะครับกับการแสดงระบำน้ำพุประกอบดนตรีร่วมสมัยยังมีเพิ่มเติมอีกนะครับเพราะว่า
อีกหนึ่งรอบ
จัดมีวันละ3รอบมีอีกหนึ่งวันนะครับวันละ3รอบเริ่มต้นตั้งแต่เวลาประมาณ
ใช่ใช่
6:30 นเป็นต้นไปเพราะฉะนั้นมาแล้วมีทั้งความบันเทิงมาร่วมสุขสานมาร่วมเฉลิมฉลองและร่วมภาคภูมิใจกับพี่น้องชาวอุดร
ค่ะ เขาบอก อย่างนี้เดี๋ยวหลังก้านตองเล่นเสร็จประมาณหนึ่งเพลง
ครับ
เล่นเพลงเดียวใช่ไหมคะ
ฮะ
ล้อเล่นเดี๋ยวหลังก้านตองเล่นเสร็จจะมีโชว์ม่านน้ำอีกนะคะอยากดูไหมคะ อยากนะเด็กๆนะคะสนุกสนานกัน
นะครับผมนะครับซึ่งเป็นม่านน้ำพร้อมกับพลุที่อลังการเหมือนเดิม
อลังการมากนะคะตอนนี้พร้อมหรือยังคะ
รอใครอยู่ครับ รอใครอยู่นะครับ โอ้ยเสียงเบาขนาดนี้การตองกลับบ้านการตองกลับบ้านเสียงเบาเกินไป
อุ๊ย ทำไมสวย อยากเจอเขาแล้วสวยมากเธอ
นะครับผมนะครับนั่นการตองนี่เป็น
ก้านธูปนะคะ
<laughs>
ถ้าพร้อมแล้ว
ครับผม
ขอเสียงปรบมือต้อนรับก้านตอ
เชิญ
ง